Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานรีวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ Firstguitartoysreview เปรียบเทียบ K-touch ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ <laughs> K-touch สองพันแปด นะครับ หรือว่า สองพันแปด ตัวแรกของเรานะครับสำหรับการเป็น Complete Form และ Complete ยี่สิบเอ็ด ซึ่งร่างฟอร์มของเขาก็จะมีความแตกต่างกันขึ้นมานิดนึงนะครับก็คืออหัวสูงขึ้นนะครับ ตรงการ์ดตรงหน้าผากเขาอะไรพวกเนี้ยก็แบบ เหมือนเดิมนั่นแหละธีมอ่ะแต่ก็ดูเดี๋ยวเขาจะคุมธีมใหม่ก็คือธีมมันเนี่ยจะเป็นสีออกเออเป็นดำใช่ไหมดำชมพู อะไรพวกนี้เป็นธีมทางนั้น แต่อันเนี้ยจะชมพูหมดเลย ซึ่งจะให้มันเข้ากับธีมของ Neo Decade นะครับ ก็คือเข็มขัดของเขานะครับ ดูด้านหลัง สว่างสวายยังกับตกถังสี อืม นะครับ อันนี้เป็นการ์ดแท้สองใบเลยนะ แล้วก็ในเซ็ตเขาก็จะให้พวกการ์ดคาเมนไลท์ของคาเมนไรเดอร์ของอะไรนะ จี โอ มาให้ใช่แกน จี โอ อะไรพวกนี้แต่ว่าจะไม่สามารถเล่นกับ K อะไรวะ จะไม่สามารถเล่นกับ DX Neo Decade ได้ใช่ใช่มันพอเสียเข้าไปมันก็จะพูดว่าคาเมนไรเดอร์ตุ้มตุ้มแค่ไหนเฉยชิงชุงเนี่ยมันจะไม่พูดว่าคาเมนไรเดอร์ จี โอ ไม่ไม่ไม่ <laughs> มันแค่แบบมันสร้างไม่ทันกันนะเออมันสร้างไม่ทันกันนะ อันนี้คือรุ่นเก่า อันเนี้ยผมจะอ่ามา รีวิวตัวนี้นะเป็นหลักนะ เพราะว่ามันจะมีมันจะใช้การ์ดสองใบแล้วก็มีเสน่ห์ของตัวมันอยู่นะ ซึ่งถ้าใครสนใจตัวเนี้ยก็ทักมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหลังไมค์บอกราคาบอกวิธีติดต่อผมให้นะ แล้วก็จะแบบขนส่งให้อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีล็อกล็อกหลังล็อกหลัง <laughs> ล็อกข้างนะ เนี่ยตัวนี้ อืมก็ดูกันนะ เป็นอย่างนี้เลยสวยไหม ตัวนี้เป็นการ์ดโมนะครับ ข้อเสียของการ์ดโมคือมันทึบและแต่ว่ามันแข็งแรงกว่าการ์ดแท้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ว่าไฟระบบไฟติดเสียงชัดคมชัด ต้องใช้ถ่านอ่อน นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนถ่านกันเอานะครับ ก็ใช้ถ่านไม่เยอะหรอก สาม เอ สองก้อนใส่ตรงนี้นะ ดึงออกด้านหลัง แต่จะเล่นคร่าวๆให้ดู นะครับ มันก็จะมืดแบบเนี้ย แต่เล่นแก้ แต่ว่าสามารถเล่นแก้ขัดได้ ถ้าเกิดกดตรงนี้คือเคลียร์นะครับ มันจะเริ่มใหม่ ลองกดค้างดู ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ กดตรงไหนก็ได้ ถ้าฐานไม่อ่อนเสียงคงแรงกว่านี้ แสงคงแรงกว่านี้ เบเซคุกะ ฟุย
リュウキファイズブレイ響カブト電王キバ
โทรแล้วโทรแล้วดีเคโทรมาแล้ว เสียงเหยมากเสียงโทรศัพท์อะ
ファイナル仮面ライドディケイ
แค่นี้ก็สั้นอยู่นะ
ファイナル仮面ライドディケイ
หรือจะกดข้ามลัดเลยก็ได้ ไม่จะเป็น ทรี ทู วัน กดอะไรก็ได้ อันนี้คือเคลียร์เริ่มใหม่กดปุ่มนี้ รอให้นี้จบก่อน ได้เห็นไหม ทีนี้เราก็ไปเรียก Rider Final Form ของ Rider แต่ละ Final ดีกว่า ของใน K-touch ตัวนี้
クウガ仮面ライドアルティメットアギ仮面ライドシャイニング
มันจะมีเสน่ห์มันจะน่าสังเกตดูเอาเดี๋ยวจะพาเปรียบเทียบ
リュウキ仮面ライドサバイブ
ด้านหลังเหมือนกันหมด
仮面ライド
คิงกู
仮面ライドキングブレイクウガブレイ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 ファイ仮面ライドブラスター響仮面ライドアームドカブト仮面ライドハイパーデオ仮面ライドライダーキバ仮面ライドエンペラー
อันนี้กดไม่ได้เพราะมัน final อยู่แล้ว แต่ไม่พูดว่า complete นะ แต่มันก็ปิ้งมาเพื่อจะบอกว่ามันคือ complete แล้วแค่นั้นเอง ทีนี้เรามาดูการ์ดใบที่สอง ก็คือถ้าใครซื้อผมก็จะให้การ์ดสองใบเลยนะ อืม ผมก็ตามเก็บการ์ดโมมาให้จนครบเลยเนี่ย แต่มันเกรียนเนาะ ไอ้ตรงไอ้ number มันนะเรียงแปลกๆ เรียงไม่เหมือนโทรศัพท์บ้านเรานะครับ ตัวฟันก็อยู่ตรงนี้นะนี่ฟันคล้ายๆของข้อมือริวคินี่ อืม ก็ดีนะ ทีนี้เราก็มาดู number กัน number ก็ต้องอย่างนี้ เพราะว่าเขามันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมต้องหงายขึ้นฝั่งนี้
Zero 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 two zero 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 Kuga two zero zero one Agito zero two zero zero two Ryuki two zero zero three five two zero zero four Blade two zero zero five Hibiki two zero zero six Kabuto two zero zero seven D O two zero zero eight Kiba two zero nine D K.
ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่ต่างกันจริงๆนะ ในหน้าจอ ตกลงอะไรใสกว่ากันกันนะทำไมนี่ดูมันเสียงใสเดี๋ยวก็ใสเดี๋ยวก็อันไม่ใส เออ อันนี้ดูใสกว่าอันอันเก่า ทีนี้เราไปดูร่างพูดกัน
Decade
กดผิด
Kuga 仮面ライドアルティメットフォーム。仮面ライドアルティメット。
เห็นไหมต่างไหมเห็นไหมมีเสน่ห์ต้องเก็บสองรุ่นกันนะครับ
アギトクーガアギト
ดูกดตรงนี้
仮面ライドシャイニングフォーム。仮面ライドシャイニング。
ครับ อันนี้มันมี Shining Form อันนี้มันไม่มี Shining ซึ่งใน Neo Decade ในเข็มขัดของเขาอ่ะ Driver อ่ะ ก็มันมีคำว่า Form เหมือนกันตอนใส่ร่างสุดยอดนะ อันนี้ก็ไม่มีรุ่นเก่าไม่มีพูด มันจะมีความต่างกันให้อยู่นะครับ ก็คือมันก็มีค่าเท่ากันนะนะ แต่แค่แบบว่าการนำเสนอเสียงของคำพูดนะมันต่างกัน แต่มันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ
仮面ライド仮面ライドサバイブサバイ
แต่ว่าริวคีไม่มีฟอร์มว่ะ
ブリュウキディケイリュウキ仮面ライド
ทำเป็นไรดู
リュウキサバイブ
ริวคีสวาย
Five Ryuki Five Ryuki
อืมคาเมนไรเดอร์สวายนี่ยังมีคำว่าริวคีให้อยู่เว้ย
カブトカブト仮面ライドハイパーフォームカブト仮面ライドハイパー電王電王仮面ライドライナー仮面ライドライナーフォームファイ仮面ライドブラスターファイ仮面ライドブラスターフォームブレイ仮面ライドファイキングフォームブレイ仮面ライドキングキバ響響ファイナル仮面ライド
มือโดนนี่
カブト仮面ライド響ディケイ響仮面ライド響アームド響仮面ライドアームド
ไม่มีฮิบิกิ อันนี้มีฮิบิกิ
電王電王ファイキバ響キバ仮面ライドエンペラー仮面ライドエンペラーフォーム
อ๋อภาคใหม่แอมเบลอเนี่ยแอมเบลอฟอมนะครับ <laughs> มีเสียงสูงรู้สึกว่าเสียงนี้ก็ไปใช้ใน Neo Decade Driver อยู่นะ ใช่ มันจะจำได้แน่นอนเลย มึงพากซ้ำแล้วมึงก็มาใส่ในนี้ <laughs> เพราะว่าไอตัวนี้ไม่มีการพากซ้ำใน Driver นะครับ แต่อันนี้มีการพากซ้ำใน Driver เอาเอาคำนี้แหละไปพูดอะแอ๊ะเด็ดจ้าอย่างเงี้ยแอมเบลอฟอม <laughs> อันเก่าก็แอมเบลอฟอม เดี๋ยวเรามาดูไอ้การ์ดที่ผมพูดแถมให้แล้วกันตอนจบนะครับ ก็ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ผมก็มีอันนั้นด้วยนะที่ผมลงขายอ่ะ ผมจะลงไปในชุมชน YouTube อ่ะที่ว่าเป็นลงโพสต์อ่ะก็คือขาย ดี เอ็กซ์ คูกะนะครับ ถ้าใครอยากสนใจก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวส่งไลน์ส่งอะไรให้แล้วก็ส่งสินค้าให้ดูนะครับ ก็มันใบพัดไม่หมุนไม่มีฝาฐานแต่นอกนั้นครบระบบปกติไม่มีรอยขาดของสายอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ลำโพงติดทั้งสองข้างแล้วก็เสียงดังฟังชัดนะครับ ทีนี้เราก็มาต่อการ์ดใบเฟสสองกันนะ เห็นไหมเสียงเสียบต่างกันแล้ว
ダブルオーズフォーゼザードガイムドラゴーストエグジェビルドジオーゼロワン
มือลั่น มือลั่น
ダブルオーゼフォーゼウィザーガイムドラゴーストエグジェエグジェビルドジオーゼロワンファイナル仮面ライド Decade Complete twenty-one.
ครับมีเล่นแสงเล่นสีลักษณะหวั่นไหวเลยตัวนี้ชอบตัวนี้อยู่นะ นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่สีตัวนี้ก็จะดูมีเสน่ห์กว่าตัวเก่านี่ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ฝาก Subscribe ไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ K-touch ตัวนี้แล้วก็ใครอยากเป็นเจ้าของแล้วก็เข็มขัดคูกะนะครับอืมก็ราคาก็คุยคุยกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ บวกค่าส่งบอยนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะคำนวณมาให้ด้วยว่ามันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ขอฝาก Subscribe ไลค์คอมเมนต์กันให้ด้วยนะครับว่า คลิปนี้มีประโยชน์ไหมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะ เพราะว่าก็มีหลายคนที่สนใจตัวนี้นะครับ ตัวนี้ด้วยมาตั้งคู่กันเนี่ยเท่มากเลย นะครับ แต่ผมสนุกกับการกดตัวใหม่มากกว่า มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่ที่แบบยุคสมัยนะครับ อันนี้คือคือเราจะได้เก็บ ลายต้นฉบับของเขานะครับ ก็คือ K-Touch นะครับ
Complete.